สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ 24 มกราคม 2567 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลย วันนี้ก็นั่นแหละเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยเสียตังค์แล้วเฟย์ใหม่นะคะ Academia สำหรับทุกอาชีพเลยรวมถึงน้องชายด้วยก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ทุกคนก็รอคอยกันมาสักพักแต่จริงๆก็เขาประกาศไปแล้วเนอะว่าเข้าประมาณปลายเดือนมกราคมก็ประมาณนี้พอดี เติมเงินเกม Black Desert ถูกและดีนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดใครกำลังมองหาร้านเติมเกมแล้วก็ขอแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ เติมไวเติมดีแล้วก็ไม่ต้องใช้ ID Password ด้วยนะ สามารถเติมเงินเกม Black Desert ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะคะ หากใครสนใจก็ลองแอดไลน์หรือว่าทักไปในเพจของ Super Special Shop ได้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูชุดใหม่ก่อนละกันนะ มีแพ็กเกจเป็นแบบ 2 ชุดด้วยนะคะ ก็คือเป็นแพ็กเกจ Royal Academia เนาะจะได้รับทั้งหมด 2 ชุดด้วยกันนะคะ ก็ถ้าใครจะซื้อ 2 ตัวอยู่แล้วก็แนะนำแพ็คนี้นะคะ ราคาแค่ 900 บาทเท่านั้นเอง โดยที่ เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อน โอเค แพ็กเกจเนี่ยราคา 900 ใช่ไหมทุกคน แต่ว่ามันสามารถเลือกอย่างอื่นได้นอกจากชุดนะคะ คือเราได้ชุดกล่องหนึ่งแล้วเนาะ แต่อีกกล่องหนึ่งเนี่ยเราต้องเลือกนะ ก็คือสามารถเลือกเป็นชุดหรือเลือกเป็นหินครอน 550 ก้อน หรือว่าความทรงจำของช่าง 65 อันก็ได้ แต่โดยส่วนตัวนะ ถ้าถามแม่บ้านคิดว่า <laughs> เอาชุดไปย่อยยังได้เยอะกว่า เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำเลือกเป็นชุดไปอีกชุดหนึ่งไปเลยดีกว่านะคะ คุ้มกว่าเนาะ แล้วก็มีของแถมให้จุกจิกอีกนะคะ อย่างเช่นคูปองลดราคาเครื่องแต่งกาย 20% ตำราปิดผนึก 7 วันทั้งแบบไร้ skill แล้วก็ต่อสู้ แพ็คนี้นะถ้าถามแม่บ้านนะ ถ้าใครจะซื้อแนะนำเลือกชุดดีกว่า เอาชุดไปย่อยก็ยังได้คอนเยอะกว่าที่เขาให้ <laughs> นั่นแหละถ้าสมมติใครจะแบบย่อยนะ ก็จะได้คอนประมาณนี้แหละนะ 500-600 โอเค แล้วก็ชุดทุกอาชีพเลยนะคะ วูซาแม่บ้านก็ซื้อเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวพามาดู ปิดผ้าคลุมนิดนึงนะคะ ปิดผ้าคลุมก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะเหลือเหมือนเป็นเอี๊ยมอะไรประมาณนี้นะคะ ดูท่าทางกันนิดนึง ถ้าเขาก็คือจะแบบเอามือมาจับเหมือนจับเอี้ยมเนาะ แล้วก็จะมีการแบบปัดผมด้วยในตอนท้ายนะคะ เป็นไง สวยแหละ ต้องซื้อของมันต้องมี <laughs> ชุดนักเรียนเกาหลี พยายามจะเก็บอาวุธแต่มันไม่ได้เก็บไม่ได้ ซูมนิดนึง โอเคก็จะประมาณนี้นะคะของแม่บ้านคือย้อมสีเรียบร้อยแล้วนะถ้าเกิดของอาชีพอื่นนะจะเป็นสีถ้าบอกซื้อมาครั้งแรกจะเป็นสีนี้นะของผู้ชายจะเป็นสีฟ้าของผู้หญิงเป็นสีชมพู แล้วก็นี่ตัวผู้ชายนะคะ เดี๋ยวลองปิดผ้าคลุมให้ดูนิดนึงดีนะมันลองได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้ หล่อเท่ปะล่ะต้องซื้อแล้วราคา500 บาทนะคะมีทุกอาชีพไม่มีอาวุธเนาะก็เลยราคาแค่500แล้วก็อันนี้น้องชาย ก็น่าจะเหมือนกันนะใช่เหมือนกันหมดเลยนะคะโอเคไม่มีความแตกต่างระหว่างตัวผู้หญิงกับตัวน้องชายนะ รอบนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกอาชีพใส่ได้หมดย้ำอีกทีหนึ่ง <laughs> อ่ะมาดูโปรโมชั่นอีกรอบนึงนะคะยังขายอยู่ถึงวันที่31มกราคมนะครบรอบ6ปีแล้วก็มีแก้ด้วยนิดนึงเพราะรอบที่แล้วแม่บ้านบอกผิดนะคะเพราะพอดีแม่บ้านไม่ได้ดูอันแพ็คเล็ก ก็คือแบบ200บาท500บาทที่1แถม1เนี่ยซื้อได้อย่างละ3ครั้งนะคะแต่ว่า 1,500 กับ 3,000 นะซื้อได้อย่างละ1ครั้งเนาะก็ย้ำอีกทีหนึ่งเอาแบบสรุปย่อละกันก็คือโปรโมชั่น1แถม1นะคะซื้อ200ได้400 500ได้ 1,100 1,500 ได้ 3,000 3,000 ได้ 6,000 นะคะถึงวันที่31มกราคมเนาะถึงสิ้นเดือนจะหมดแล้วนะ ส่วนอันนี้เป็นกิจกรรมทุกคนแจกอั่งเปามังกรฟ้านั่นเองนะคะว่าแล้วก็ซื้อเลยเดี๋ยวลืม600 silver เท่านั้นนะคะใน F3 อย่าลืมมากดกันได้เผื่อแบบไปลุ้นได้แฟร์ได้หินคอนแล้วก็มีเป็นน้องมังกรตัวสีเหลืองๆนะคะก็เลือกกับอีกอย่างหนึ่งจะเป็นบาโฟเมตมั้งคะแม่บ้านจำไม่ผิด ถ้าโชคดีได้นะก็มันเป็นอั่งเปาสุ่มอะเนาะ โอเคต่อไปนี้เป็นแพ็กเกจการผจญภัยราคา559บาทได้รับหินคอ600อันความต่างของช่าง60อัน เสียงคาราของบา6อันนะคะแล้วก็น้ำตาของเอลิออน6อันแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ6อันหรือลูกแก้วของ TR 6อันนะคะ อันนี้ก็จะแบบเป็นเลข6หน่อยเนาะเพราะมันครบรอบ6ปีนะคะแล้วก็หอสารพัดประโยชน์30บวก15ก็รวมเป็น45วันนะคะราคาแค่280บาทอันนี้คุ้มมากๆ VIP ถ้าใครจะจัดนะ ใคร VIP จะหมดแล้วก็แนะนำเลยนะคะขายถึงวันที่7กุมภาพันธ์นะอันนี้ แพ็กเกจรวมห่อค่ะราคา995บาทห่อหินคอนที่น่าอัศจรรย์3ห่อคุ้นๆเหมือนอันนี้มันมีไปแล้วปะแต่ไม่เป็นไรไม่บ้างก็จำไม่ได้บางทีแพ็กเกจนู่นนี่นั่นมันก็มาแบบชนๆกันนะเนาะอันนี้จะเป็นห่อหินคอน2แบบนะคะคือทั้งหน้าอัศจรรย์และล้ำค่าแล้วก็มีห่อความทรงจำของช่างเอาไปสู่ความทรงจำของช่างกันแล้วก็มีสุ่มสะเก็ดด้วยอย่างละ3ห่อรวมทั้งหมดเป็น9อันนะคะ แล้วก็มีหินคอนให้เลย300อันด้วยกันเนาะ ก็คุ้มนะ คุ้มอยู่ก็ภาวนาให้ได้แบบได้เยอะๆแล้วกัน <laughs> หินคอน 2,000 ก้อนอะไรเงี้ย อันนี้เป็นความทรงจำของช่าง 60 บวก 60 รวมเป็น 120 อันนะคะ ราคา 470 บาท น้องเมด 6 ตัวจัดไปเลยจุกๆ ราคา 1,152 บาทนะคะ 6 ตัว โห แล้วก็ใบเบญทศารพาหนะนะคะ6บวก6รวมเป็น 12 ใบ ราคาแค่ 360 บาทนี้คุ้มมาก แล้วก็แตรเข่ามานะคะ ลดราคาให้อีกแล้วเหลือแค่ 427 บาทเนาะ แต่เข่ามาก็คือย้ำก่อนใครจะซื้อเนาะ แต่เข่ามาคือถ้าจะเอาแต่เข่ามาคือเอาแต่เข่ามาไปเลยนะ แต่ถ้าใครมีขุยอยู่แล้วให้ไปซื้ออีกอันหนึ่งให้ซื้อแรงใจมาตำนานมาอัปเกรด แต่ถ้าใครไม่มีซื้อแต่เข่ามาไปเลยนะคะ โอเค แพ็กเกจการผจญภัยแบบพรีเมียมนะคะ VIP 30 วัน ราคา 1,152 บาท จะเป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม 1 กล่องบวก VIP นะคะ 30 วันนั่นเอง แล้วก็แพ็กเกจเครื่องแต่งกายพรีเมียมแบบที่ 1 รับไปเลย 6 อัน 6 ชุด ราคา 3,600 บาท แพ็กเกจเครื่องแต่งกายพรีเมียมแบบที่ 2 อันนี้เป็นกล่องเลือกนะคะ ราคา 2,720 บาทนะคะ เอ๊ะ อันนี้เลือกได้ปะเดี๋ยวไปมาขอเช็คอ้อเป็นกล่องเลือกเหมือนกันแต่เป็นแบบ 4 กล่องกับ 6 กล่องนั่นเองนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจใบแลกเปลี่ยนราคา 1,917 บาทนะคะ มัดรวมเป็นใบแลกเปลี่ยนค่ะค่าประสบการณ์ต่อสู้ก็คือใบเปลี่ยนเวลอันเอง แล้วก็มีใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ลมหายใจแรงกายและสุขภาพมัดรวมมาด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยากจะย้ายตัวนั่นเองนะ แต่ก็ราคาก็แอบสูงอยู่ประมาณนึง หรือถ้าซื้อแยกนะคะ ราคา 1,762 บาท ใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ต่อสู้และทักษะจะไปพูดพาหนะเฉย แต่โดยส่วนตัวคิดว่าถ้าจะซื้อแล้วเพิ่มเงินอีกนิดนึงนะคะ ประมาณ 200-300 บาท ประมาณ 200 บาท ก็เอาแบบมัดรวมไปเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าห่างกันแค่ 200 เองราคา <laughs> เจ็ดเชื้อเพลิงกลั่นบริสุทธิ์ของมานีนะคะ เผื่อใครจะไปโคนเพิ่มนะคะ ก็ราคา 480 บาทนะทุกคน แพ็กเกจสหายฝึกสัตว์นะคะ 528 บาท อันนี้สำหรับสายม้านะคะ ใครรออยู่น้องสิงโตนำโชค 3 ตัวไปเลยจุกๆนะคะอันนี้แนะนำเลยสำหรับคนที่จะคิดว่าวิ่งมาตลอดไปตลอดกาลและนานเทินแบบบ้านนะคะ แพ็กเกจวิ่งฉลุยนะคะ ราคา 460 บาทนะคะ มีใบเปลี่ยนทักษะพาหนะทั้งหมด 5 ใบหินคอน 300 อันเดอร์โอเค แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นแพ็กเกจเป็น 6 ปีแห่งความสุขนะคะ ก็ราคา 6 เพร์ลเองนะคะ 6 บาทนั่นแหละ ก็จะมีพองคามาซิล 2 วันนะคะ แล้วก็มีหนังสือแห่งโอบุญ2วันอันนี้เหมือนคุณว่ามีไปแล้วป่ะแม่บ้านก็จำไม่ได้นี่แหละประเด็น <laughs> หรืออันใหม่ก็ไม่รู้เนาะแต่ก็คือคุ้มอยู่นะแค่6 บาทเองแล้วอันนี้ก็เป็นเข็มทิศนะคะ5อันไปเลยอัมจากของเอลิออน2อันนะคะอันนี้เป็นความทรงจำของช่าง3อันน้ำบริสุทธิ์ของผู้ดำ2อันนะคะตามราการต่อสู้ปิดผนึก1วันนะคะ3อันแล้วก็อันนี้ห่อหินคอนที่น่าอัศจรรย์1อันนะคะเอาไปสุ่มกัน6 บาทแพ็กเกจ6 บาทเลยแหละง่ายๆแล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นชุดเนาะ เคช่องอีเวนต์หมดแล้วนะจ๊ะลดราคานะคะวันนี้จะเป็นหลักฐานของกัปตันนะคะเหลือ108 บาทแล้วก็เต็นท์ยังลดราคาอยู่เหลือ 1,200 นะ หลักฐานของกัปตันก็เป็นการขยายช่องลูกเรือนะคะ แล้วก็กระดาษหนังหน้าเดียวนะคะเหลือ240 บาทนะคะเผื่อใครจะเอาไปใช้เก็บฟงเก็บเฟล ใดๆนะคะ <laughs> โอเคอย่าลืมมาตรวจสอบช่องเบสกันด้วยนะคะว่ายังมีแพ็กเกจอะไรน่าสนใจอะไรที่เล็งไว้มันยังอยู่อ่ะเปล่าหรือว่ามันออกไปแล้วเอ๊ะดูฉันพลาดอะไรอย่างงี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะร้านค้าเพิร์ลก็มีเพียงเท่านี้เนาะก็นั่นแหละเสียตังค์แล้วเรียบร้อย <laughs> โอเค ก็ ยังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินเกม Black Desert นะคะก็อย่าลืมร้าน Super Special Shop นะคะเติมเงินถูกและดีเนาะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย